สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบร่างของเล่นกันนะครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยอ๋อเริ่มจากตัวไหนดีครับ อ่ามาก่อนเอาไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ก่อนเลยนะครับ อ้าวหาสีนี่ครับนี่ ใส่หัวมันก่อนนะครับ ใส่หางครับ อืม เปิดนี่ครับเปิดนี่ครับ อ่าอ้าวได้แล้วหนึ่งตัว อะไรครับแน่ ไดโนเสาร์ตัวนี้คือตัวไหนครับเอาใส่หางมันนี่ครับใส่หางมันนี่ครับ อ้าวนี่ถูกไหมเนี่ยอ้าวใส่ไปก่อนอีกหนึ่งตัว อ้าว อ้าวไดโนเสาร์ตัวนี้ดีกว่าครับ ก็ประกอบไป อ้าว อ้าว นี่ อ่า นี่ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อะไรครับ จระเข้จระเข้จระเข้ตัวนี้ อ่า จระเข้ เดี๋ยวหาหางมาดีกว่าครับอ้าวหางหางหางนี่ไงหางเนี่ย อ้าวก่อนแล้วครับ มีอะไรครับiguana iguana iguana หางนี้แล้วเปล่า อ้าวนี่นี่นี่ นี่คือหาง iguana ตัวนี้นะครับ iguana ยักษ์ตัวนี้ อืม อืมอืมเดี๋ยวเสียบก่อน โอ้ นี่ อ่า อ่าอะไรครับ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ นะครับอืม อ่า อ่าอะไรครับ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ใส่หางครับใส่หางอ่า โอ้ อ่า อ่าอะไรครับฉลามฉลามฉลาม อ๋อฉลามตัวนี้ครับฉลามตัวนี้ครับ ใส่คีบใส่คีบอ่าคีบตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า เปิดฉลามไหมครับ โอ้ตัวนี้อาปากครับอาปากอาปากเลยนะอาปากด้วย อ๋อ ไอ้ครับเออตัวฮีโร่ตัวฮีโร่ อ่า อ๋อเนี่ยแปลงร่างแล้วตัวนี้ครับอ่า แน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย